หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนอง วรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์
สัมภเวสี หรือสัตว์รอเกิด เมื่อพูดถึงการเกิดแล้ว ก็ต้องพูดถึงการตายบ้าง การตายนั้นมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกคือตายแบบปกติ เมื่อถึงอายุขัย จิตหลุดหรือจุติออกจากร่างหนึ่งแล้ว ไปปฏิสนธิในร่างใหม่ทันที ส่วนอีกประเภทนั้น แม้ว่าฟังดูอาจจะไม่ตรงตามความรู้ทางอภิธรรมหรือปริยัติ แต่ก็มีอยู่จริงและปฏิเสธไม่ได้ คือการตายแบบยังไม่ถึงอายุขัย ยังไม่ถึงเวลาที่ควรจะทิ้งร่าง แต่จำเป็นต้องทิ้งร่างไปก่อน ด้วยมีกรรมมาตัดรอน เช่น เกิดอุบัติเหตุ ทำให้ร่างเดิมใช้การไม่ได้ จิตจึงปฏิเสธร่างเดิม ออกไปอยู่ในรูปร่างกายที่เป็นทิพย์ ซึ่งกายทิพย์ตัวนี้จะอยู่ในรูปลักษณะเดิม มีหน้าตาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง เช่น สมมติว่าจิตหลุดออกจากร่างขณะใส่เสื้อลาย กายทิพย์ก็จะอยู่ในรูปลักษณะของเสื้อลายตัวเดิม สัตว์ในสังสารวัฏรูปแบบนี้เรียกว่า สัตว์รอเกิดหรือสัมภเวสี สัมภเวสีนั้นมีให้พบเห็นอยู่ทั่วไปตามข้างถนนและโรงพยาบาล มีทั้งในรูปกายทิพย์ของมนุษย์และสัตว์ ผู้ที่เคยมีประสบการณ์เห็นคนป่วย มายืนปลายเตียงเวลาไปนอนโรงพยาบาล ก็ให้รู้ไว้เลยว่า นั่นแหละคือสัมภเวสี หรือสัตว์รอเกิด ซึ่งเขาก็คือเพื่อนร่วมสังสารวัฏประเภทหนึ่งของเรา
แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม